ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนลนะ สวัสดีลุงหว่างนะครับ เมื่อวานนี้ผมเห็น
ครับผม
อ่า อ่า มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะฮะ สนับสนุนใครนะ
อะไรนะ
ฮะ สนับสนุนใครนะ
ที่นี่อ่ะ
เออ
อ๋อ สนับสนุนลุงฟื้น
เออ ลุงหว่างได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะ
เออ เราก็ได้มาแล้วเอาเอาให้คนอื่นบ้าง
เอาสามร้อยเนาะ ดีใจกับพ่อฟื้นนะ
ครับ
อ่ะ
ก็ทำความดีไว้
ใช่นะครับ ผมเมื่อวานนี้ก็ปวดท้อง เมื่อวานนี้ผมไม่ได้นอนทั้งคืน ผมก็เลยเผลอหลับไป
อืม
ต้องขอโทษขออภัยลุงหว่างนะ
โอ้ไม่เป็นไรพักผ่อนให้สบาย <laughs> เออ
<laughs> ผมเร่งไอ้ทำยอดไอ้เกี่ยวกับไอ้ YouTube ไงแต่มันก็ไม่ได้เหมือนเดิม
อืม เดี๋ยวก็พยายามก็จะได้ล่ะ
ฮะ
อืม
ใช่
เพราะถ้าภูเก่งอยู่แล้ว
ไม่ ไม่เก่งหรอก
<laughs>
ถ้าเก่งเนี่ย ยอดซับผมจะขึ้น
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
มันต้องขึ้นสิ ยอดวิวมันก็ต้องโอเคสิ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
มันไม่เกี่ยวแบบนั้น
ผมไม่เก่งเลย ผมไม่สู้ลุงหว่าง
โอ
ผม้ไม่ใครต่อใครจะซับเพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกัน
อืม
มันไม่เกี่ยวกับว่าเออลุงหว่างเก่ง
อ่า เอ้ยเก่งลุงหว่าง
ลุงหว่างไม่ได้เก่ง
เก่งนะครับเราวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตห้องน้ำลุงหว่างก่อนที่จะเดินทางกลับเนาะนะครับเพราะว่าไปธุระนะฮะ
เออ เออ อืม ครับ ครับ
นะครับ โอเคเนาะนะครับ
ครับ
ผมขออัปเดตนิดนึง
ครับ
ว้าวนะครับ เอาลุงหว่าง อ่า จะเอาขึ้นมาแบบเรื่อยๆไหม หรือว่าเอาแค่นั้นประมาณแค่เนี้ย
โอ้เอาขึ้นเรื่อยๆนู่นแหละถึงเส้นเนอะ
ถึงเส้นไหน โอ้ ถึงเส้นนี้นะครับ
เส้นดำๆเนี่ย
เอฟซี
ครับ
นะครับ เออ เอาส่องไปทางนี้ไม่ได้นะใช้ห้องน้ำแล้ว
ครับ เออ
<laughs> นะฮะ ก็จะถึงเส้นเนี้ยนะครับ เรื่อยๆนะฮะ เอฟ ซี
ก็จะเป็นสามแผ่นก็จะเป็นสักหนึ่งเมตรเนี่ย
อ่า อืม สักหนึ่งเมตรเหรอ
ครับ
อ่า
ความสูงก็หนึ่งเมตร
อ่า นี่นะครับ ก็สักหนึ่งเมตรนะครับ วันนี้ก็พ่อฟื้นไปไหนคนเนี้ย
ก็สงสัยยังไม่มาสงสัยอยู่ร้านหรือว่ายังไง
อืม นะครับอืม อ่ะ ลุงวางน้ำอยู่หลังรถเนี่ย หาอะไรเจ็บหรือยัง
หือ ยังเลยมัน
ต้องหาอะไรเจ็บด้วยนะ
มันต้องหาซื้อถังมาอีก
อืม เพราะว่าน้ำดื่มใช่ไหม
น้ำดื่ม
เพราะว่า เอฟ ซี เมมมาอยู่
นะ
เออ
อ๋อยังไม่มีที่เก็บเลยถ้าอยู่ข้างในก็เต็มหมดแล้ว
เออ นะ เอฟ ซี บอกว่า เออ หาที่เจ็บน้อย <laughs>
ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหนนะเอาไว้ตรงรถนี่ก่อนมันจะไม่เกะกะข้างในไง
อืม มันมัน มัน มัน อ่า นั่นเกินไปนะลุงหว่าง เขาว่านะ
มันก็จะแดดถูแดดอะไรมัน
ผมว่าน่ะเรียงเรียงไว้ก็ดีนะ จริงๆนะลุงหว่าง
อืมมันก็จริงนั่นแหละ แล้วก็อยากจะใส่ถังแล้วยกเข้าไปไว้ข้างใน
อืม อืม
เดี๋ยวก็เก็บเรียงเรียงไว้ตามนี้แหละ
ไม่กินข้าวยัง
กินแล้ว
อืม
ก็ไปหากินเลิกที่โคกลาง
อ๋อโอเค
เรากินแล้วกินข้างนอก
อืม วันนี้ก็สู้ๆวันนี้ผมติดธุระนะ ทั้งเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้อยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งไม่ได้นอนเพราะเร่งที่จะ ที่บอกไว้กับลุงหวางนั่นแหละว่าเออทำเหรียญยอดเหรียญให้มัน นะเนาะ แต่มันก็ไม่ได้สมดังที่คิดไว้ ก็ไม่เป็นไร นะครับ
ทำไปเรื่อย
นะฮะ
ๆก็ไม่ต้องคิดมาก
อืม
อย่างลุงว่าก็ทำไปเรื่อยๆไม่รู้ว่า
อืม
นี่ขึ้นหรือไม่ขึ้นนะขอให้ เอฟ ซี ได้ดูอยู่
ของผมเนี่ยมันถึงเวลาที่ เขาเรียกว่าอะไรนะสิ้นเดือนตัดเดือนผมก็จะเร่งแบบนี้แหละ บางทีก็ไม่ได้ไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนบ้าง
ก็ยังดีที่ทัพพูรู้จักวิธีทำ
อืม
รู้จักวิธีทำทำยอดเหรียญยอดอะไร
ยอดเหรียญเนี่ยหนึ่งเอ่อ ถ้าใกล้ๆแบบ เอ่อ ตัดเดือนตัดตัดสิ้นเดือนใช่ไหม
อืม
หนึ่งขึ้นไลฟ์วันนี้ก็เน้นทำคลิปแต่ว่าก็เน้นไลฟ์สดบ่อยๆเพื่อที่อะไรไหมเพื่อที่จะ ให้ เอฟ ซี สนับสนุนสติกเกอร์ให้ให้มันครบ
เอาแล้วถ้าปูขึ้นไหมล่ะก็ไม่เห็นขึ้นไหล
เนี่ย ฮะ ไม่ขึ้นผมแบบผมมาเร่งทำคลิปไง
อืม
เร่งทำคลิปมันได้เยอะกว่าไลฟ์ไงผมก็ต้อง ทำคลิปเหรียญมันก็จะขึ้นเร็วอย่างเงี้ย
แต่
แต่
แต่เขาลุงหวานก็เหมือนกันอ่ะมัน ถ่ายไปเยอะอยู่แต่ว่าโหลดไม่ได้
อืม
มันโหลด
อย่าดองสิเดือนใหม่แล้วเนี่ย
ดองแบบไหนไม่ได้ดอง
อันนี้ยังเหลืออยู่ไหมคลิปน่ะ
ถ้า ถ้ามันออกก็เหลือ
นานปล่อยรีบปล่อยหมดอ่ะ
แต่มันหมุนอยู่ไง แต่มันหมุนอยู่ไงยังไม่ได้ออกอ่ะ
มันมันผ่านไปแล้วเนี่ยเดือนใหม่แล้วเนี่ย
อืม แต่มันก็หมุนอยู่ยังเป็นสีดำอยู่เลย
โหลดทีละกี่คลิปผมบอกให้โหลดทีละคลิป
ถ้าก็เราถ่ายภาพไว้เยอะอะเนาะ แล้วทีนี้
จะจะบอกนะโหลดทีละสิบคลิปห้าคลิปน่ะ
เออก็แบบนั้นแหละก็เยอะ ก็โหลด
<laughs> เปลี่ยนไหม
ก็โหลดทีละคลิปมันก็ใช้เวลานานหน่อยเป็น ยี่สิบสามสิบนาทีก็จะได้คลิปหนึ่ง ทีนี้โหลดสี่ห้าคลิปพรุ่งนี้เช้า
<laughs> เปลี่ยนวิธีการใหม่
ถ้าถ้าถ้าเราไปถ่ายเอาเอาแค่สองคลิปสามคลิปก็พอแบบนี้
อืม
แต่ว่ามันสถานการณ์มัน
อืม อ่า
มันถ่ายได้เยอะเลย
อ่า
ก็มีแต่ เอ่อตรงโน้นก็จะเอาตรงนี้ก็จะเอามันก็ถ่ายเอามาไว้
อืม อืม
เยอะๆทีนี้เราก็โหลดเยอะโหลด
อ่า ฝากลาลุงให้หน่อยนะ
โทรศัพท์ อืม
กลับบ้าน
อืมก็พูดไปในนั้นที
อืม
ก็พูดไปแล้วนะแล้วก็เขาก็จะรู้
โอเคนะ โอเคเนาะเดี๋ยวผมกลับก่อน
ครับเอาโชคดีเดินทางปลอดภัย
โอเคนะครับกลับก่อนแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะฮะ มาเอาขาตั้งกล้องเนาะพอดีเมื่อวานเนี่ยลืม
อีกสาม อีกสามวันก็มาใช่ไหมล่ะ
ดูก่อน อาจจะโผล่พรุ่งนี้ก็ได้
<laughs> เออ
ไปแล้วมาอย่างเงี้ย
ก็ไปทำยอดก็ไปทำยอดก็ไปก็ถ่ายไปเรื่อยๆอืม
อืม ผมก็ไปเรื่อยๆ อ่ะ ขอบคุณมากครับลุงหว่าง
ครับ
ไปก่อนนะ
<coughs>